สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นเทพนิมิตนะคะ อันนี้เป็นต้นที่คุณยายปลูกไว้ คุณยายปลูกไว้ได้จำนวนเยอะแล้วนะคะ ซึ่งมีบางต้นนะคะ มันสูงเกินแล้วค่ะ สูงเกินแล้วนะคะ ต้นไหนที่สูงแล้วเขาก็จะล้มนะคะ จะล้ม ไม่สวยงามนะ เดี๋ยวคุณยายจะพาปลูกใหม่นะคะ คุณยายจะพาปลูกใหม่ โดยการคุณยายจะ ตัดให้เหลือแต่ตอนะคะ ให้เหลือแต่ตอเพื่อที่จะให้ตอเขาเกิดต้นใหม่ ต้นใหม่ที่เกิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เกิดจากตอนะ เกิดจากตอหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เกิดจากตอนะคะ เกิดจากตอ แล้วคุณยายก็จะบอกว่านี่ นะคะ เนี่ย เขาสูงมากเลยนะคะ สูง สูงแล้วก็สูงเกินไปแล้วก็ล้มนะคะ ล้ม สูงแล้วก็ล้มเลยนะคะ ซึ่งไม่สวยนะ เดี๋ยวคุณยายจะมาตัดออกเลยนะคะ ตัดเพื่อที่จะเอาลำต้นเขาเนี่ยไปหั่นชำไว้นะคะลำต้นเนี่ยไปหั่นชำไว้เลยนะคะ ส่วนยอดก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เดี๋ยวมันออกมาใหม่มันก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ประมาณสัก2 อาทิตย์มันก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะ คุณยายจะเหลือให้เหลือตอไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเกิดใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ มันมืด โอเคค่ะ อันนี้นะคะ ตัดเลยนะคะเดี๋ยวคุณยายจะตัดให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ต้นนี้สูงมากแล้วนะคะ สูงมากแล้ว แล้วก็ตัดเลยนะคะ ตัดเลย ตัดเลย ประมาณนี้นะ ประมาณ อันนี้แล้วก็เอาไปชำใหม่ได้นะคะ ไปชำใหม่ อันนี้ก็ให้เหลือไว้ ประมาณนี้ เนี่ยตัดให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะหนึ่งต้นนะหนึ่งต้นเดี๋ยวคุณยายทำให้ดูสองต้น นี่อีกต้น นี่อีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ก็ล้มแล้วนะ เอาตัด เลยตัดเลย อันนี้ก็ไปตัดเป็นข้อๆนะคะ ตัดเป็นข้อๆแล้วก็ไปทำใหม่นะคะเขาก็จะขึ้นใหม่ ส่วนยอดที่มีใบติดอยู่ก็ทิ้งไปเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาไปชำใหม่เขาก็ใบก็จะเหี่ยวไม่สวยนะคะ โอเค นี่อย่าให้ดูตัดให้ดูสองต้นพอนะคะ ตัดให้ดูสองต้นแล้วก็ ปูนทา เอาปูนทาได้เลย กระถางนี้เตี้ยหน่อยทำให้ดูนะคะ ปูนทา ปูนทาไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ถ้าไม่ทาเดี๋ยวเนื้อเขาจะเน่านะคะทาไว้ ป้องกันเชื้อราป้องกันการเน่านะคะ โอเค ไว้อย่างนี้นะคะ แบบตอนแรกถ้าเราจะรดน้ำก็รดห่างๆนะคะอย่าเพิ่งไปโดนอย่าเพิ่งไปโดนแผลเขานะคะ โอเคค่ะนะคะก็แค่นี้นะวันนี้คุณยายพามาตัดต้นนะคะเจ้าต้นเทพนิมิตนะคะในฐานะที่มันสูงแล้วมันพากระถางล้มแล้วนะคะเราก็ตัดต้นออกเพื่อให้เหลือตอไว้นะคะให้เหลือตอไว้เพื่อให้เขาเกิดใหม่นะคะ เพื่อให้เขาเกิดใหม่เพื่อความสวยงามนะคะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะแล้วซึ่งต่อไปเขาก็จะ เป็นแบบนี้นะคะเกิดขึ้นใหม่นะอันนี้เป็นเกิดจากตอนะคะเกิดจากตอใหม่ เกิดจากตอเลยนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ โอเคค่ะวันนี้คุณยายก็พามา อธิบายวิธีการนะคะ ตัดต้นไม้ตัดต้นเจ้าตัวเทพนิมิตให้เหลือแต่ตอไว้นะคะให้เขาเกิดต้นใหม่นะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ